มาดูการปลด Gmail ของ Huawei P สามสิบ กันนะครับ Huawei ส่วนใหญ่จะเป็น ซี พี ยู Kirin นะครับ ดังนั้นในการที่เราจะปลดเราต้องทำการแกะฝาหลังนะ แล้วก็ต้องได้จิ้ม test point นะครับ เพื่อให้เจอพอร์ต Huawei ยู เอส บี พอร์ต หนึ่งจุดศูนย์ นะ อ่า จุดที่จิ้มจะเป็นจุดนี้นะครับ นี่จุดนี้เลย โอเค พอเราจิ้มเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวพอร์ตก็จะโผล่ที่คอม อ่า มาดูครับ เนี่ย พอร์ตก็จะโผล่ลักษณะขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้ในการสั่งปลดเราจะสั่งปลดตามรุ่นของ ซี พี ยู นะ ตัวนี้นะครับ พี สามสิบ เนี่ย ถ้าเราดูในเว็บของสยามโฟนเนาะ ก็จะเจอนะครับ Kirin เก้าแปดศูนย์ อ่า เราพอรู้รุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ รุ่น ซี พี ยู เสร็จเรียบร้อย เราจะไปที่โหมดของหัวเว่ยนะ พิมพ์ค้นหาตรงช่องค้นหาเลยครับ พิมพ์ เก้าแปดศูนย์ ลงไป อ่า พอเจอเสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะมีสองตัวเห็นไหมนะครับ มือถือหัวเว่ยมันจะไม่ปลดตามรุ่นมือถือนะครับ มันปลดตามรุ่นของ ซี พี ยู นะ จากนั้นเราก็สั่ง Erase เอฟ อาร์ พี เลย จากนั้นตัวโปรแกรมจะทำการ read ดึงรายละเอียดของตัวเครื่องออกมาครับทีนี้ รอสักครู่นะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะ ก็ขึ้นอยู่กับคอมเราด้วยนะครับ ว่าเร็วแรงไหมนะ โปรแกรมทำงานผ่านเซิร์ฟเวอร์นะครับ เนี่ย ตอนนี้เริ่ม Erase เอฟ อาร์ พี ละ หลังจาก Erase เอฟ อาร์ พี ตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็ทำการเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็เซตค่าเครื่องใหม่ได้เลย เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อย Erase เอฟ อาร์ พี โอเค อ่า แสดงว่าลบ ลบเมลออกเรียบร้อยนะ ทีนี้มือถือของเราตอนที่เราปลดเนี่ย เราไม่ได้เสียบสายแบตนะครับ ทีนี้เราก็มาเสียบสายแบตแล้วก็ทำการกดเปิดครับทีนี้ โอเค อ่ะ เราก็ทำการกดเปิดธรรมดาเลยครับ ถ้าแผงวงจรมันลอยอยู่ เรากดสวิตช์มันจะเปิดไม่ได้นะ เราต้องกดแผงวงจรไว้ด้วยนะครับ เนี่ย แผงวงจรมันลอยเห็นไหม บางท่านเจอปัญหานะครับ ทักมาถามว่า ขนาดเปลี่ยนจอแล้วเปลี่ยนแล้วก็ยังเปิดไม่ติดทำยังไง เพราะว่าแผงวงจรไม่ได้ขันน็อตนะครับ มันลอย มันไม่ชนกับสวิตช์ หลังจากเราดันแล้วก็กดเปิดเนี่ย มันก็จะเปิดขึ้นมาได้ปกตินะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอมือใหม่นะนะครับ หลายท่านที่เป็นมือใหม่ ยังไม่เคยมีประสบการณ์ โอเคนะครับ พอขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยทีนี้เรามาดู เราก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่ได้เลยครับทีนี้ ตัวไหนที่มีคำว่าข้ามให้เรากดข้ามนะครับ ตัวไหนที่มันมีคำว่าภายหลังก็กดภายหลังนะ ตรง Wi-Fi เราข้ามไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อมต่อก็ได้นะครับ กดข้ามไปเลย อ่า แล้วก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนขึ้นยอมรับไปเรื่อยๆ มือถือหัวเว่ยมันจะเยอะนะ จุดที่เราจะตั้งค่านะครับ ตัวไหนมีคำว่าภายหลังกดภายหลังครับ หรือตั้งค่าด้วยตัวเองอะไรประมาณเนี้ยนะครับ พยายามข้ามให้เร็วที่สุดก่อนนะ อันนี้มันจะให้เราทดสอบการสัมผัส กดถัดไป โอเค สักครู่นะครับ อันนี้เขาจะให้เราทดสอบการทำงานของหน้าจอ เราข้ามไปก่อนได้นะ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เครื่องก็เข้าใช้งานได้ละ โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ ขอบคุณครับ